แท้ดูง่ายนะ เอฟ ซี เดี๋ยวองค์นี้ ไม่รู้นะว่าท่านใดจะอยู่ปิดหรือเปล่าวะ ครับก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ยาม พักกลางวันทุกท่านแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ไม่ว่าวันนี้ เอฟ ซี จะทำงานหรือ เอฟ ซี จะนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะครับพักผ่อนก็ สวัสดียินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องมือใหม่หัดส่อง ก็ อี พี นี้นะครับ มีของใหม่ บ้างบางชิ้นนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ได้มีของแปลกใหม่อะไรมากมายนะ เอฟ ซี มาเปิดกันที่องค์แรกเลยนะครับพอดีก็สัญญากับ เอฟ ซี ไว้ว่าจะ หาพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตานะหลวงพ่อเงินมาให้นะครับก็ หาไม่ได้นะ เอฟ ซี ก็เลยเนี่ยเจอพระปิดตานะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะ เลี่ยมจับเงินนะครับ องค์นี้เปิดไว้ ห้าพันนะครับ เอฟ ซี เปิดไว้ ห้าพัน บาทนะแท้ดูง่ายนะพระปิดตา เมฆสิทธิ์นะเนื้อเมฆสิทธิ์ จึ๊บจึ๊บเมื่อก่อนนะผมขายเป็นหมื่นนะ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ราคาไม่ถึงแล้วนะครับ อ่าต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะพิมพ์สังกระจายพิมพ์เสียนเล็กนะองค์นี้เขาสภาพเขาจะช้ำหน่อยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยสภาพเขา ใช้มา จนยับเยินเลยนะครับ แท้ดูง่ายนะครับองค์นี้เปิดไว้ตามสภาพนะ เอฟ ซี เปิดไว้ สามพัน นะครับ เปิดไว้ สามพัน ต่อรองได้นะครับเปิดให้ เอฟ ซี ต่อรอง สวยแท้ดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้ก็ถ้าถามผมนะว่าสภาพสวย ไหมก็องค์จริงเขาก็สวยนะครับ เอฟ ซี แต่สภาพเขาช้ำเนื้อโลหะโคตรดีนะ เอฟ ซี นะพระแท้ดูง่ายนะ ซื้อมาดูเนื้อโลหะก็ยังคุ้มนะราคาเนี่ย ได้ศึกษาพระเก่าพระแท้ทันหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นรูปหล่อจอบนะครับ อาจารย์ แจ๊ะ นะ เอฟ ซี โอ้ ผมผมเชื่อได้เลยว่า พิมพ์นี้ผมยังไม่เคยเอามาในช่องผมเคยเอามาแล้วพิมพ์หนึ่งแต่ว่าเนี่ยพิมพ์ที่ว่าห่วงเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีนะ เอฟ ซี เนี่ยและหน้าเขาได้เป็นหน้า เนี่ย โอ้โห สวยแท้ดูง่ายนะ เอฟ ซี เดี๋ยวองค์นี้ ไม่รู้นะว่าท่านใดจะอยู่ปิดหรือเปล่าวะเดี๋ยวองค์นี้ว่าจะส่งให้ผู้ใหญ่ ท่านท่านหนึ่งดูนะ เอฟ ซี นะ สวยแท้ดูง่ายเลยนะครับ จอบเนี่ยโอ้โหเนี่ยตำราเดียวกับพิมพ์ที่ว่าเขาทำจอบเล็กนะ ตีพับมา แท้ดูง่ายนะ เอฟ ซี เอาราคาเปิดไหมผมเปิดไปเรียงก็ไม่รู้นะเปิดเปิด สามพัน พอ นะเปิดพระแท้ดูง่ายนะ เอฟ ซี ต่อมาวันนี้ผมดูเป็นเนี่ยพิมพ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอฟ ซี ห้วยเขนเนี่ยเหมือนพิมพ์แต่งพิมพ์ตะไบอะไรหรือทั้งองค์ก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแต่งใหม่หรือแต่งเก่านะแต่ เอฟ ซี อ่ะลองดูเนื้อหานะ เนี่ยเนื้อโลหะ เนี่ยผมคิดว่า เนี่ย อ่าผมก็ถ้าถามว่ามันเก่าหรือใหม่ผมก็ไม่รู้จะตอบไงนะพิมพ์เขาก็ดูคลาสสิกดีอะพิมพ์แต่ดั้งแต่เดิมอะ เอฟ ซี ลองดูตรงผิวที่ยังไม่ได้แต่งแต่ใบนี่นะครับ เหมือนเขาจะเล่นเป็นพิมพ์ตลกมวยเขียนหรือพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะพิมพ์เนี้ยนะ เอฟ ซี ผมก็เรียกไม่ถูก ท่านใดชื่นชอบนะเปิดไว้ สี่พัน นะครับต่อรองได้นะ เอฟ ซี ผมก็เปิดสูงเปิดแพงไปงั้นแหละ นะต่อต่อมานะครับ เอฟ ซี อ่า มี อ่าผมเจอองค์เนี้ยอยู่ที่ ไอ้ตลาดนะที่ผมไปนัดคุยดูพระกับลูกค้ามานะครับพอดีผมก็มีนัดส่องพระกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดอะไรมา อันนี้ก็เดินมาเจอองค์นี้นะครับ เขาเปิดไว้โอ้โห โคตรแพงเลยนะ เอฟ ซี แต่ก็ต้องยอมยอมซื้อมานะครับเอามาแบ่ง เอฟ ซี อีกที นะ พิมพ์นี้นะ เอฟ ซี เนี่ยพิมพ์เขาน่าจะเรียกว่านิยมฐานสูงนะ นะครับ แท้ดูง่ายนะครับเมื่อวาน เอฟ ซี เพิ่งปิดไปอีกหนึ่งองค์เนี่ยแล้วผมก็เดี๋ยวเอาขออนุญาตหยิบหยิบมาโชว์ ขอขออนุญาตนะครับองค์องค์นี้ปิดไปแล้วนะครับ องค์นี้ปิดไปแล้วนะครับเนี่ยองค์นี้ปิดไปแล้วองค์นี้คือ องค์ที่ผมได้มาใหม่เมื่อเช้านะครับ เนี่ยโอ้สภาพแท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี เปิดไว้ สี่พัน นะครับองค์นี้เปิดไว้ สี่พัน บาทท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้นะครับ ต่อมาอันนี้ หน้านี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอฟ ซี หลวงพ่ออ่าเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ผมก็ จำจำไม่ได้นะ เอฟ ซี ขออภัยนะเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์ชุ่มเหรอหรือว่าอะไรนะ ผมก็ขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะขายแบบไม่รู้เนี่ยผมก็ต้องแกล้งแบบเป็นไม่รู้บ้างนะ เผื่อจะให้ เอฟ ซี มาหลอกไปนะครับ เดี๋ยวส่องลงกล้องให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับ นะสวยแท้เดิมนะครับ เอฟ ซี สวยแท้เดิม องค์นี้เปิดไว้ เอา เท่าไหร่ดี อาจจะเปิดสัก ห้าพัน ได้ไหม เอฟ ซี เปิด ห้าพัน แล้วกันนะ เอฟ ซี เปิดไว้ ห้าพัน บาทนะครับแท้ดูง่ายท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้ต่อมาสัก สามพัน ผมก็แบ่งแล้วนะครับ เอฟ ซี ต่อมาหลวงปู่ศุขนะพิมพ์ ข้างอะไรนะรัศมีประภามณฑล พิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ เอฟ ซี หลวงปู่ศุขนะครับ ผมดูแท้ แท้ดูง่ายนะครับผมดูแท้ ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ด้านหลังไม่รู้มีจานหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับ สองด้านหน้านะ สวยคมกริบเลยนะครับ อันนี้เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อรองราคาได้ เปิดให้เพลงนะครับ เหมือนจะได้เหมือนเซียนใหญ่เขาขายกันเนาะ เอฟ ซี <laughs> ต่อมาจอบตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นจอบห้วยเขตหรือว่าจอบใหญ่บางคลานนะ เอฟ ซี เนี่ยผมผมว่าขออภัยนะ ช่วงหลังๆมายิ่งซื้อผ้าเยอะยิ่งโอ้จำพิมพ์ไม่ค่อยจะได้นะครับเนี่ยซื้อกันจนสับสนแล้วเนี่ย จนพิมพ์นี้ผมก็ ผมซื้อมาเป็นจอบจอบใหญ่ห้วยเขตนะเนี่ย <laughs> นั่นแต่จริงไม่ใช่อ่ะ ผมว่าดูเป็นน่าจะเป็นจอบใหญ่บางคลาน แต่ก็ไม่รู้นะเนี่ย เพราะพิมพ์เขาเนี่ย เออถ้าเล่นเป็นห้วยเขนก็คงจะจะเก่านะ เอฟ ซี นะเนี่ยเนื้อโคตรลึกเลยนะครับ ห่วงใช้เดิมๆนะครับ ห่วงใช้เดิมๆเนี่ยสภาพเดิมๆเนี่ยใช้จนทะลุอ่ะนะครับ ใช้จนทะลุเลยใช้จนทะลุ อ่า ต่อมาสององค์นี้ก็ ก็เป็นองค์เก่าๆนะครับ เอฟ ซี ก็จะไม่ส่องข้างหน้าให้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดชอบ เอ่อ สององค์นี้ก็เดี๋ยวให้ทักหลังไมค์มาแล้วกันนะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ทักมาสอบถามได้ คลิปนี้คงน่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะ เอฟ ซี ก็ของเด็ดๆวันนี้ที่โอ้อยากจะนำเสนอเลยก็นี่ก็เป็นเนี่ยเหมือนกับย้อนกลับมาอีกครั้งเลยนะ เอฟ ซี พระปิดตาไม่ค่อยได้เอามาลงนะครับ เพราะเจอแท้ยากนะครับ ผมเจอองค์ไหนแท้ผมเลยเอามานะครับ เอฟ ซี ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะนะเด็ดๆเลยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เอฟ ซี พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ